แสงแดดของเช้าวันใหม่ค่อยๆเล็ดลอดผ่านม่านบางสีขาวเข้ามาในห้องนอนที่เงียบสงบ เสียงนกร้องเบาๆจากข้างนอกบ้านนั้นเหมือนจะเป็นสัญญาณให้วันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น แต่สำหรับดวงดาวนั่นเป็นเพียงอีกวันที่เธอจะต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวด ดวงดาวเป็นหญิงสาวที่ดูแลบ้านอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่เช้าเธอก็ลุกขึ้นมาก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น คอยเตรียมอาหารเช้าให้กับวิเชียรสามีของเธอ และทำความสะอาดบ้านหลังเล็กๆที่พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกัน เธอทำทุกอย่างด้วยความรักและความห่วงใย แต่สิ่งที่เธอได้กลับมานั้นกลับไม่ใช่ความรักที่ตอบกลับมา พี่เชียนจ๊ะ วันนี้พี่จะกลับบ้านดึกไหมจ๊ะ ดวงดาวถามด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความกังวลใจ แม้จะพยายามซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ก็ตาม วิเชียรหันมามองดวงดาวเพียงแวบหนึ่ง ขณะที่เขากำลังจะออกไปทำงาน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูท่าทางงานวันนี้ก็น่าจะเยอะ เขาตอบกลับไปอย่างไร้เยื่อใยก่อนจะหันหลังและเดินออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว ดวงดาวมองตามสามีไปด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังว่าสักวันเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ความจริงนั้นกลับทิ่มแทงหัวใจของเธอทุกครั้งที่เขากลับบ้านดึก หรือบางครั้งเขาก็ไม่กลับบ้านเลย กลิ่นน้ำหอมจากเสื้อผ้าของวิเชียรบอกชัดเจนว่าเขาไม่ได้กลับมาจากที่ทำงาน เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของพวกเขาไว้ แต่มันเหมือนกับการพยายามรักษากระจกที่แตกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ในค่ำวันหนึ่ง เมื่อวิเชียรกลับมาบ้านช้าอีกครั้ง ดวงดาวเดินเข้าห้องครัวเพื่ออุ่นอาหารที่เธอเตรียมไว้ตั้งแต่เย็น แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกหนักอึ้ง เธอถามตัวเองว่าทำไมยังยอมทนอยู่แบบนี้ ทั้งๆที่ก็รู้ดีว่าสามีของเธอนั้นไม่ได้รักเธออีกต่อไป เสียงโทรศัพท์ของวิเชียรที่วางอยู่บนโต๊ะก็ดังขึ้น ดึงดูดความสนใจของดวงดาว เธอเหลือบมองหน้าจอที่แสดงชื่อผู้โทรเข้า เป็นชื่อของหญิงสาวปริศนาที่เธอเคยเห็นอยู่บ่อยครั้ง ความจริงที่ดวงดาวต้องการจะหนี แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เธอรู้ว่าชีวิตคู่ของเธอกำลังจะเดินมาถึงจุดที่เปราะบางที่สุด มันคือความรู้สึกของการถูกทรยศที่กัดกินหัวใจของเธอ ความเงียบสงบของบ้านในคืนที่มืดมนนี้ทำให้หัวใจของดวงดาวสั่นไหว เธอรู้ดีว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ดวงดาวเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมของวิเชียรที่เปลี่ยนไป เขากลับบ้านดึกมากขึ้น ไม่ค่อยรับสายโทรศัพท์เมื่ออยู่บ้าน และดูเหมือนจะมีความลับที่เขาพยายามซ่อนอยู่ในใจ ในวันหนึ่ง ขณะที่ดวงดาวกำลังจัดเตรียมอาหารเย็นอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ของวิเชียรดังขึ้น ครั้งนี้เขาไม่ได้วางโทรศัพท์ไว้ตามปกติ ดวงดาวไม่สามารถหยุดตัวเองจากการหยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมาดู หน้าจอแสดงชื่อว่า น้ำหวาน หัวใจของดวงดาวเต้นแรงและมือสั่น เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลาย เธอตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ ในขณะที่วิเชียรกลับมาถึงบ้านคืนนั้น ดวงดาวถือโทรศัพท์ในมือ และถามเขาด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด พี่จ๊ะ น้ำหวานคือใครจ๊ะ วิเชียรหยุดชะงัก และความเงียบเข้ามาครอบงำในห้องนั่งเล่น เขาไม่สามารถหนีจากความจริงได้อีกต่อไป ความลับที่ซ่อนมานานถูกเปิดเผยในค่ำคืนที่เงียบสงบนี้แล้ว ดาว พี่ขอโทษ วิเชียรเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาเล่าให้ฟังว่า น้ำหวานคือรุ่นน้องที่ทำงานที่เขาแอบไปคบหาเพราะความตื่นเต้นและความใกล้ชิดจากการทำงานร่วมกัน เขารู้ดีว่าเขาทำผิด และไม่คิดว่าเรื่องนี้จะบานปลายมาจนถึงจุดนี้ ดวงดาวนั่งนิ่ง ไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมาได้ น้ำตาที่กลั้นไว้นานไหลรินลงมาอย่างเงียบๆ เธอไม่อยากจะเชื่อว่าสามีที่เธอรักและไว้ใจที่สุดจะทำเรื่องแบบนี้ได้ วิเชียรเข้ามานั่งข้างๆดวงดาวและจับมือเธอไว้แน่น ดาว พี่ขอโทษจริงๆ พี่รู้ว่าพี่ทำผิดไปแล้ว พี่จะไม่ทำแบบนี้อีก ได้โปรดให้โอกาสพี่อีกครั้งเถอะนะจ๊ะ ดวงดาวมองหน้าวิเชียร น้ำตายังคงไหล แต่หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสับสน เธอรู้สึกว่าไม่มีคำตอบที่ง่ายสำหรับเรื่องนี้ เธอรู้ว่าการให้อภัยอาจจะเป็นทางออกที่ดี แต่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็ยังไม่เลือนหายไปจากใจ หลังจากที่เธอเงียบไปสักพัก ดวงดาวตัดสินใจที่จะให้โอกาสวิเชียรอีกครั้ง น้องจะให้โอกาสพี่ก็ได้จ้ะ แต่ขอให้พี่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ น้องไม่สามารถทนรับกับความเจ็บปวดแบบนี้ได้อีกครั้งหรอกนะจ๊ะพี่ วิเชียรพยักหน้า เขากอดดวงดาวไว้แน่น หวังว่าความรักและความจริงใจที่เขาพยายามกลับมามอบให้เธอ จะสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่พวกเขาสร้างมาด้วยกันได้ ดวงดาวเองก็รู้ดีว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่เธอก็เลือกที่จะให้โอกาสตัวเอง และให้โอกาสวิเชียรผู้เป็นสามีอีกครั้ง เพื่อพยายามรักษาความรักที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทุกอย่างของเธอ หลังจากที่ดวงดาวตัดสินใจให้อภัยวิเชียร ชีวิตคู่ของพวกเขาก็เหมือนจะกลับมาเป็นปกติ แต่ในความเป็นจริง ความเชื่อใจที่เคยมั่นคง กลับกลายเป็นเพียงเงาที่บางเบาในความสัมพันธ์ของพวกเขา ดวงดาวพยายามมองข้ามและเชื่อในคำสัญญาที่วิเชียรได้ให้ไว้ แต่ความกังวลที่ซ่อนอยู่ในใจยังคงติดตามเธอไม่ห่าง ในวันหนึ่ง ขณะที่ดวงดาวกำลังตรวจสอบบัญชีธนาคารของเธอ เธอสังเกตเห็นว่ามีเงินจำนวนมากที่หายไปจากบัญชี ดวงดาวรู้สึกตกใจและงุนงงเป็นอย่างมาก เธอจำไม่ได้ว่าเคยถอนเงินหรือโอนเงินในจำนวนนี้ออกไปที่ไหน เมื่อเธอพยายามทบทวนถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เธอก็ได้ยินเสียงข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของวิเชียรที่วางอยู่ใกล้ๆดวงดาว เธอรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ตัดสินใจเปิดดูเพราะความสงสัย ข้อความที่เธอเห็นทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ มันเป็นข้อความจากเจ้ามือพนันที่ส่งมาขอบคุณวิเชียรที่โอนเงินเข้าบัญชี พร้อมข้อความทวงหนี้เก่าที่ยังค้างอยู่ ดวงดาวรับรู้ได้ทันทีว่าเงินที่หายไปนั้นถูกวิเชียรผู้เป็นสามีขโมยไปใช้ในการเล่นการพนัน เมื่อวิเชียรกลับมาถึงบ้าน ดวงดาวรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวของเธอกำลังพังทลาย เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับวิเชียรในทันที พี่เชียร เงินที่หายไปจากบัญชีคืออะไรจ๊ะพี่ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ล่ะจ๊ะ น้ำเสียงของดวงดาวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ วิเชียรพยายามหาข้อแก้ตัว แต่ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถปิดบังความจริงได้อีกต่อไป ดาว พี่ขอโทษ พี่ คือว่าพี่พลาดไปแล้วจริงๆ ดาว ให้อภัยพี่นะ วิเชียรพูดออกมาด้วยความจริงใจ เขายอมรับว่าเขาเอาเงินของดวงดาวไปใช้ในการเล่นการพนัน เพราะติดหนี้และไม่สามารถหาทางออกได้ ดวงดาวรู้สึกเหมือนถูกทรยศอีกครั้ง เธอเคยให้อภัยวิเชียรมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันหนักเกินกว่าที่เธอจะรับไหว น้องไม่คิดเลยว่าพี่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ พี่รู้ไหมว่านี่เป็นเงินที่น้องเก็บมาด้วยความยากลำบากแค่ไหน วิเชียรพยายามอ้อนวอนขอโทษและบอกว่าจะหาเงินมาคืนดวงดาว แต่เธอรู้สึกว่าความเชื่อใจที่เคยมีนั้นได้พังทลายไปอย่างสิ้นเชิงเสียแล้ว ดวงดาวนั่งลงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลลงมาอย่างไม่หยุด เธอไม่รู้ว่าความรักที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอจะยังสามารถรักษาไว้ได้อีกหรือไม่ ในคืนนั้นเอง ดวงดาวนั่งอยู่ในห้องนอนเพียงลำพัง จิตใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ เธอต้องตัดสินใจว่าจะเดินต่อไปในเส้นทางไหน เพราะทุกก้าวต่อจากนี้อาจจะไม่มีวันหวนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ คืนที่เงียบสงบกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวต้องเผชิญหน้ากับความคิดของตัวเอง เมื่อแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอน ดวงดาวนอนมองเพดานด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง หัวใจของเธอถูกเติมเต็มด้วยความเจ็บปวดและความสงสัยในตัวเอง เธอเริ่มทบทวนถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวิเชียรผู้เป็นสามี ตั้งแต่วันที่พวกเขาพบกันครั้งแรก จนถึงทุกวันนี้ ความรักที่เคยหอมหวานได้กลายเป็นเพียงความฝันที่ถูกทุบทำลาย ดวงดาวรู้สึกเหมือนเธอได้สูญเสียตัวเองไปในความรักที่ไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้ว ในคืนนั้นเอง ดวงดาวจมอยู่ในความคิดของตัวเอง ทำไมฉันถึงเลือกเขานะ เธอถามตัวเองในความเงียบ ทั้งๆที่มีคนดีๆ ที่รักและใส่ใจฉันให้เลือกตั้งหลายคน ทำไมฉันถึงยอมเสี่ยงกับความรักที่ไม่มีความแน่นอนแบบนี้ ฉันโง่ไปหรือเปล่า ดวงดาวถามตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ทำไมฉันถึงจะต้องเลือกทางนี้ ทั้งๆที่ฉันก็อาจจะรู้ว่ามันทำให้ฉันต้องเจ็บปวด แล้วก็เสียใจมากขนาดนี้ น้ำตาเริ่มไหลรินจากดวงตาของเธอ ความเจ็บปวดที่สะสมมานานเริ่มระเบิดออกมาในคืนนั้น ดวงดาวรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในวงล้อมของความคิดที่ทำให้เธอไม่สามารถหลุดพ้นจากความเสียใจได้ ฉันจะทำยังไงต่อไปดี เธอถามตัวเองอีกครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คำตอบยังคงเป็นความเงียบที่ครอบงำจิตใจของเธออยู่ เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้เผชิญหน้ากับความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับ ในคืนนั้นเอง ดวงดาวรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืดมน เธอไม่แน่ใจว่าจะหาทางออกจากความสับสนนี้ได้หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้คือต้องหาคำตอบให้กับตัวเอง และไม่ยอมให้ความรักที่ทำร้ายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เธอจะต้องจมอยู่ในความทุกข์นี้ตลอดไป เช้าวันหนึ่ง ดวงดาวตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างหม่นหมอง แต่เธอก็ยังคงทำหน้าที่ของเธอตามปกติ หลังจากเตรียมอาหารเช้าและเก็บกวาดบ้านเสร็จ เธอตัดสินใจออกไปตลาดเพื่อซื้อของมาเตรียมอาหารเย็น ตลาดในเช้าวันนั้นเต็มไปด้วยเสียงคนคุยกัน และเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังร้องเรียกลูกค้า ดวงดาวเดินเลือกซื้อของด้วยความคิดที่ล่องลอย หัวใจของเธอยังคงรู้สึกเจ็บปวดจากความผิดหวังและการถูกทรยศที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดวงดาวนั่งอยู่ในสวนสาธารณะเป็นเวลานาน น้ำตาที่เคยไหลรินกลับแห้งเหือดไป เหลือเพียงความเงียบและความหนาวเหน็บในใจของเธอ เธอรู้สึกว่าความรักที่เธอเคยมีให้กับวิเชียรนั้นได้หมดสิ้นไปเสียแล้ว เหลือเพียงความเจ็บปวดและความผิดหวังที่ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในหัวใจ หลังจากที่ดวงดาวซื้อของเสร็จ เธอกลับบ้านพร้อมกับอาหารมากมาย แต่เมื่อเธอเปิดประตูเข้ามาในบ้าน ความเงียบที่ผิดปกติทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เธอคิดว่าวิเชียรคงจะออกไปทำงานแล้ว แต่เมื่อเธอเดินเข้าไปในบ้าน เธอกลับได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอนั้นเต้นแรงขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงกระซิบดังมาจากห้องนอนของเธอกับวิเชียร ดวงดาวรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า ความหวาดระแวงที่เคยก่อเกิดในหัวใจตอนนี้กลายเป็นความจริงที่ทำให้เธอแทบจะหายใจไม่ออก ด้วยหัวใจที่สั่นไหว ดวงดาวค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ห้องนอน ประตูห้องเปิดแง้มเล็กน้อยพอให้เธอสามารถมองเข้าไปเห็น และสิ่งที่เธอเห็นนั้นก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทุบทำลายเป็นเสี่ยงๆ บนเตียงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่หลับนอนของความรักและความเชื่อใจ ดวงดาวเห็นวิเชียรอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก ทั้งคู่กำลังมีความสัมพันธ์กันอย่างไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในบ้าน ดวงดาวรู้สึกเหมือนถูกตรึงด้วยความตกใจและความเสียใจ เธออยากจะวิ่งหนีออกจากบ้าน อยากจะลืมสิ่งที่เห็น แต่ขากลับหนักอึ้งจนขยับไม่ได้ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบรรยายได้ เสียงของดวงดาวที่สะอื้นเบาๆ ทำให้วิเชียรและผู้หญิงคนนั้น ทั้งคู่หันมามองดวงดาวด้วยสีหน้าที่ตกใจและลนลาน วิเชียรพยายามลุกขึ้นจากเตียงและเรียกชื่อดวงดาว แต่เธอก็ไม่ฟังเสียงเขาอีกต่อไป ดวงดาวหันหลังและวิ่งออกจากบ้านที่เธอเคยคิดว่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเธอ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่ที่เธอไม่อยากจะกลับมาอีก เธอวิ่งไปไกลจนถึงสวนสาธารณะที่อยู่ไม่ไกลจากบ้าน และนั่งลงบนม้านั่งที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดวงดาวร้องไห้ด้วยความรู้สึกที่แหลกสลาย เธอไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตของเธอถึงต้องมาเป็นแบบนี้ ทำไมคนที่เธอรักและไว้ใจที่สุดถึงมาทำลายเธอได้ขนาดนี้ ความเจ็บปวดที่ท่วมท้นนี้ทำให้ดวงดาวรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอได้พังทลายลงไป เธอรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวิเชียรไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไป ในตอนนี้ดวงดาวรู้สึกเหมือนกำลังอยู่บนขอบเหวที่ไม่อาจกลับตัวได้ เธอรู้ว่าเธอจะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เพราะสิ่งที่เธอเห็นในวันนี้ได้ทำลายความเชื่อมั่นและความหวังทั้งหมดของเธอไปจนหมดสิ้นแล้ว การเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเจ็บปวด ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่คือการเลือกที่จะรักและเคารพตัวเอง เราควรให้ความสำคัญกับคนที่เห็นคุณค่าและรักเราจริงๆ มากกว่าการยึดติดกับคนที่ทำให้เราทุกข์ใจ ชีวิตคือการเดินไปข้างหน้า และการเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดี คือก้าวแรกของความสุขที่แท้จริง